ค่ะสวัสดีลูกค้าผ้าคลุมดีดี ดอท คอม นะคะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบเลย ก็คันนี้เลยนะคะ Bmw X-1 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาก็คือต้องขอขอบคุณคุณโรสมากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่บ้านเลี้ยงแมวก็คือว่าแมวจะชอบมาปีนป่าย แล้วก็นอนบนหลังคารถนะคะทำให้รถเป็นรอยนะคะ เป็นรอยเล็บแมวนั่นเอง เราแนะนำนะคะ เป็นตัวผ้าแบบสองชั้นนะคะ ตัวนี้ ป้องกันเล็บแมวได้นะคะ ตัวนี้ยังหนาเลยนะคะสองชั้น ข้างในจะมีซับนะคะ ตัวนี้ใช้ด้านล่างเราจะจำยางยืดให้นะคะ หัวกระท้ายของ Bmw X-1 นี้ก็คือจะมีเป็นตัวเสาอากาศแบบขี้ฉลามที่ร้านทำที่สวมให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจเป็นผ้าคลุม บี เอ็ม นะคะ หรือรุ่นอื่นติดต่อเราก่อนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า สาม